หนามาบักหลาหันหนามา หันหนามา ครับ เก่งเนอะ เก่งเถอะวะ นะ เนี่ยคือ วิสัย วิสัยความเป็นเทวดาเก่าของเขาญาติโยม <coughs> อย่าเฝ้านางขันหนาก่อน วิสัยความเป็นเทวดาเก่าของเขา อืม ก็ ความความ ความที่เขาเคยสร้างบุญมาสร้างบารมีมานี่คือวิสัยเก่าของเขา เขาสามารถทำได้ เขาสามารถทำได้ ทำได้ เทวดาน้อยจีวอน นั่งสมาธิลูก หน่อยหนึ่ง ดูลมหายใจเข้าออกนะลูกนะ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอยู่ปลายจมูก